ตอนที่สี่ น้ำมรณะ หลังจากเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นกับอาร์มและมินสมาชิกที่เหลือในกลุ่มต่างก็ตกอยู่ในสภาพขวัญผวาความเงียบงันที่ตามมาในแชททำให้บรรยากาศยิ่งกดดันทุกคนต่างหวาดกลัวว่าจะเป็นคนถัดไปที่จะต้องเผชิญกับชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เจนซึ่งพยายามหาทางหยุดเรื่องราวสยองขวัญนนี้มาตลอดกำลังนั่งอยู่ในห้องน้ำพยายามล้างหน้าล้างตาเพื่อสงบสติอารมณ์แต่ในขณะที่เธอกำลังล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจู่ๆเธอก็รู้สึกถึงความเย็นเฉียบที่ไม่เป็นธรรมชาติน้ำจากก๊อกเริ่มเย็นลงเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นน้ำแข็งที่แช่แข็งมือของเธอเจนตกใจและพยายามจะปิดก๊อกน้ำแต่ก๊อกกลับไม่ขยับจู่ๆเสียงน้ำที่ไหลออกมากลับดังขึ้นอย่างน่ากลัวน้ำเริ่มท่วมพื้นห้องน้ำอย่างรวดเร็วและในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีน้ำก็เริ่มท่วมขึ้นมาจนถึงข้อเท้าของเจนเธอพยายามจะหนีออกจากห้องน้ำแต่ประตูห้องน้ำกลับล็อกสนิทไม่ยอมเปิดเจนเริ่มหวาดกลัวน้ำที่ท่วมขึ้นมารอบตัวเธอนั้นเย็นเฉียบและดูเหมือนจะมาจากทุกทิศทุกทางเธอตะเกียกตะกายหาทางออกแต่ระดับน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเริ่มท่วมมาจนถึงเอวของเธอเสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นในหูของเธอมันเป็นเสียงของเงามืดที่ตามติดเธอมา เสียงกระซิบนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสิ้นหวังเจนพยายามปีนขึ้นไปที่ขอบอ่างล้างหน้าแต่ทุกครั้งที่เธอพยายามน้ำก็กลับดึงเธอลงมาอีก ความเย็นของน้ำทำให้เธอเริ่มหายใจติดขัดและรู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในความสิ้นหวังในที่สุดน้ำท่วมท้นจนมิดหัวของเจนเธอพยายามจะหายใจแต่พบว่าไม่สามารถทำได้ความเย็นและความมืดค่อยๆครอบงำจิตใจของเธอจนกระทั่งเธอหมดสติไปในน้ำที่ท่วมสูงร่างของเธอลอยนิ่งอยู่ในห้องน้ำที่เต็มไปด้วยความมืดและความหนาวเย็นข่าวการเสียชีวิตของเจนแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วในกลุ่มแชทสมาชิกที่เหลือเริ่มหวาดกลัวจนถึงจุดสุดขีดพวกเขาพยายามทำทุกวิธีทางที่จะหยุดเสียงเตือนแชทที่น่าสยดสยองนั้นพวกเขาปิดโทรศัพท์ลบแอปพลิเคชันแชทและพยายามตัดขาดการสื่อสารทุกอย่างแต่ไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรเสียงเตือนจากแชทก็ยังคงดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่ามันไม่สามารถหยุดได้ความหวาดกลัวและความสิ้นหวังเริ่มครอบงำจิตใจของทุกคนพวกเขารู้ดีว่าความตายกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นทุกขณะและไม่มีทางหลีกหนีจากชะตากรรมนี้ได้หลังจากข่าวการเสียชีวิตของเจนแพร่สะพัดในกลุ่มสมาชิกที่เหลือเริ่มตระหนักได้ว่าไม่มีอะไรที่พวกเขาทำได้จะหยุดยั้งเสียงเตือนจากแชทที่น่าสยดสยองนั้นได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ยอมแพ้พวกเขารู้ว่าถ้าไม่พยายามทำอะไรสักอย่างพวกเขาอาจจะต้องพบกับชะตากรรมเดียวกับเพื่อนที่จากไปแล้วต้นและมีนซึ่งเป็นสมาชิกที่เหลือในกลุ่มเริ่มคิดแผนการรอดชีวิตพวกเขาตัดสินใจที่จะไม่แยกจากกันเพราะการอยู่คนเดียวทำให้ตกเป็นเป้าหมายที่ง่ายดายพวกเขาตัดสินใจที่จะรวมตัวกันที่บ้านของต้น เพราะคิดว่าหากพวกเขาอยู่ร่วมกันโอกาสที่จะรอดพ้นจากความตายอาจจะมีมากขึ้นเราไม่สามารถปิดโทรศัพท์หรือหลบซ่อนตัวได้แล้ว เพราะมันไม่ช่วยอะไรต้นพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมแต่ถ้าเราร่วมมือกันคิดแผนการที่ดีเราอาจจะมีโอกาสรอดมีนพยักหน้าแม้จะหวาดกลัวแต่เธอก็พยายามเข้มแข็งเพื่อหาทางรอดเราต้องหาคำตอบว่าใครหรืออะไรกันแน่ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ถ้าเรารู้ที่มาของมัน เราอาจจะหาทางหยุดมันได้พวกเขาเริ่มค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับการฆาตกรรมที่ไม่สามารถอธิบายได้และสิ่งเหนือธรรมชาติที่อาจเกี่ยวข้องกับแชทของพวกเขาข้อมูลที่พวกเขาพบเจอนั้นเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวเรื่องราวของกลุ่มคนที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมคล้ายคลึงกันและมีเพียงไม่กี่คนที่รอดชีวิตมาได้บางทีมันอาจจะเป็นคำสาปหรือวิญญาณที่ถูกปลดปล่อยออกมาเพราะอะไรบางอย่างที่เราไปกระทำโดยไม่รู้ตัวมีนตั้งข้อสังเกตต้นคิดตามเราอาจจะต้องหาวิธีทำพิธีกรรมบางอย่างหรือคืนสิ่งที่เราอาจไปล่วงละเมิดโดยไม่รู้ตัวในขณะที่พวกเขาพยายามค้นหาคำตอบโทรศัพท์ของทั้งคู่ก็ดังขึ้นพร้อมกันเสียงแจ้งเตือนจากแชทที่พวกเขากลัวที่สุดดังขึ้นข้อความที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้พวกเขาหวาดกลัวยิ่งขึ้นไม่มีทางหนีความตายจะตามหาคุณไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมีนเริ่มร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวต้นพยายามปลอบใจเธอแต่ก็รู้สึกว่าความหวาดกลัวกำลังกัดกินเขาไปด้วยเช่นกันแต่พวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่สามารถหยุดหรือย้อนเวลากลับไปได้สิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้คือการสู้เพื่อเอาชีวิตรอดเราต้องเผชิญหน้ากับมันและหาวิธีที่จะรอดจากมัน ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามต้นพูดอย่างมุ่งมั่นพวกเขาตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้ความกลัวครอบงำพวกเขาจะต่อสู้กับมันด้วยทุกสิ่งที่พวกเขามีพวกเขาเริ่มทำพิธีกรรมง่ายๆที่ได้จากข้อมูลที่พวกเขาพบเช่นการเผาเทียนและกล่าวคำอธิษฐานเพื่อขอความคุ้มครองแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็เตรียมพร้อมสำหรับความเป็นไปได้ที่เลวร้ายที่สุดตอนต่อไปพิธีกรรมจะสามารถหยุดยั้งความตายได้หรือไม่หรือพวกเขาจะต้องเผชิญกับชะตากรรมที่เลี่ยงไม่ได้อย่างเดียวกับเพื่อนที่จากไปความหวังสุดท้ายของพวกเขาจะอยู่ที่ไหน